สวัสดีครับ มาผมมาพ้อกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเลาเจริญ อีกแล้วครับท่านมื้อนี้วันที่ยี่สิบนะครับมีนาเนาะก็ฤกษ์งามยามดีครับ เตรียมจะเอารถไปส่งนะครับทางคุณจุฬานะครับ อยู่ทางบ้านเฮ็ดเพิงนะครับเฮ็ดเพิงหนองกามเนาะทางคุณเตรียมรถเตรียมหยังเรียบร้อยนะครับนะครับ เป็น แอล สี่ ศูนย์ สอง แปด นะครับ แอล สี่ ศูนย์ สอง แปด ชุดมาตรฐานมันคือเก่าครับเป็นฐานนะครับสองสองหก อีโปนะครับตั้งเจ้าหน้าที่ขนส่งเพิ่นก็เตรียมรถให้แต่เช้านะครับก็โปรโมชั่นนะครับยังฟรีดาวก็ยังมีอยู่คือเก่านะครับ เป็น แอล สี่สิบ นะครับฟรีดาวได้ครับชุดมาตรฐานตัวนี้จะเป็นรถรุ่นใหม่แล้วนะครับอ่าเป็นรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้ว แอล สี่ ศูนย์ สอง แปด นะครับอ่าแต่ว่าอ่าผู้ใดอยากจะได้นะครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ก็ยังมีอยู่คือเก่านะครับแต่ว่าก็บ่หลายยังเหลืออยู่ในเครือนะครับในเครือของเรายังเหลืออยู่ประมาณสามสี่คันอยู่นะครับผู้ใดสนใจอยากได้รุ่น แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับโปรโมชั่นให้หลายแห้งนะครับแต่เป็นหนึ่งแปดนะครับของแจกของแถมมีให้คือเก่านะครับเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับส่งมื้อนี้ส่งสองคันนะครับอีกคันหนึ่งก็ทางขนส่งเพิ่นก็จะส่งคือกันนะครับคุณธนารนนะครับธนาดลนะครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับโปรโมชั่นห้าศูนย์หนึ่งแปดก็คือซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้นะครับซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเริ่มผ่อนเดือนมกราหกเก้านะครับแต่ว่ามันต้องดาวอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกหมื่นสองพัน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟรีดาวอยากได้ฟรีดาวนะครับก็มีคือกันฟรีดาวก็มีคือกันแต่ว่าสิใช้อยู่ อ่าฟรีอยู่สามเดือนนะครับเดือนที่สี่ก็จ่ายงวดใหญ่นะครับเอ้ยโทษทีเดือนที่สี่ก็จ่ายงวด จ่ายงวดย่อยนะครับเดือนละ สองพัน นะครับ นี่ ฉะนั้นแล้วก็เลือกเอานะครับ แต่อยากผ่อนปีหน้าก็ดาวหกหมื่นสองพันนะครับ หกหมื่นสองพันก็มีซอยดาวคือเก่าล่ะพี่น้อง อ่ามีซอยดาวอยู่ก็ใส่ ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่แหละ นะครับก็ผ่อนเดือนละ สองพัน ฮอดปีก็เป็นงวดใหญ่นะครับ อ่าสำหรับ แอล ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ กำลังตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับ ตรวจเช็คแล้วก็คงจะเอาไปล้างให้อีกเทื่อนึงนะครับล้าง ให้เรียบร้อยแล้วก็ จะเสร็จแล้วไปส่งเพิ่นนะครับ ส่งพร้อมกัน นะครับ ช่วงนี้ก็ลมแห้งนะพี่น้อง รู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนแปลง นะครับ รักษาสุขภาพเจ้าของนำนะครับทางเซลล์ก็เสียงแหบๆแหบๆไปเลยล่ะ นะครับ ตัวนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องนะครับในเมืองในโปรโมชั่นแต่ละ เดือนบ่คือกันนะพี่น้องบางคนก็ว่าเอ๊ะเป็นหยังคือได้ส่ำนี้บางคนคือว่าได้หลายบางคนก็คือได้น้อย นะครับโปรโมชั่นแต่ละคนก็บ่คือกันอีกนะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าเกรด A นะครับลูกค้าอ่า เกรด B เกรด C นะครับมันก็จะ อ่าลดหลั่นกันไปดอกเบี้ยนะครับงวดก็จะต่างกันไปนะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ใด ออกรถไปนะครับก็รักษา เกรดนะครับรักษา เกรดมันจะขึ้นอยู่กับการผ่อนชำระนะครับแล้วผ่อนดีผ่อนตรง นะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงมันก็ได้เกรด A เนาะ ผ่อน ดีอยู่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะมันก็ได้เกรด อ่าเกรด A นะครับก็ช้าแหน่ จักหน่อยหนึงนะครับ จะ ปกติเขาให้ส่งวันที่ห้าก็เลยไปจังซี่นะ เลยไปวันที่เจ็ดที่แปดจังซี่ที่สิบจังซี่นะครับมันก็สิได้เกรด เกรด B นะครับ ตัวนี้ถ้า เกิดว่า เฮานะครับ ผ่อนช้านะครับเกรดมันก็จะลงมาเหลือเกรด C กับเกรด D นะครับดอกเบี้ยมันก็จะต่างกันไปนะครับ จากนั้นก็ฝาก อัน คนไหนที่ซื้อรถไปแล้ว นะครับคนไหนที่ซื้อรถไปแล้วก็รักษานะครับเครดิตเจ้าของนำ นะครับถ้าออกคันใหม่ส่วนลดมันก็จะได้หลายนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ ติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็คงจะบ่มีหยังหลายนะครับ โปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ รุ่น L นะครับ ห้าสองสองแปดนะครับห้าสองสองแปดนี่ ก็น่าจะประมาณเดือนหน้านะครับ น่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะเข้ามาแล้ว นะครับก็ตอนนี้บ่ทันฮู้นะครับราคาเท่าใดทางบริษัทเขาบ่ทันได้เปิดแต่ว่าเขาเปิดโตไปเมื่อวานนี่แล้วนะครับเปิดโตทางออนไลน์ แต่มื้อนี้เขาก็ ทางทางร้านค้ายังบ่ทันได้ฮู้ราคานะครับเขาบ่ทันได้แจ้งราคามาครับ ผู้ใดอยากได้ห้าสองก็ค่อย ว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับค่อยติดต่อกันเข้ามานะครับประมาณ อ่าปลายเดือน เมษายนนะครับคือสิได้ อันนั้นอยู่ นะครับคือสิได้ทราบรายละเอียด นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ นะครับ สวัสดีครับ